หลังจากที่ได้ผจญภัยในคฤหาสน์สุดหลอนของ Roblox door ผ่านไป เราสามารถเอาชีวิตรอดอย่างหวุดหวิดผ่านประตูที่หนึ่งร้อยออกมาได้ ในตอนนี้เราอยู่ในชั้นที่มีประตูหมายเลขสองร้อยขึ้นไป ดูเหมือนว่ามันจะค่อนข้างปลอดภัยและเงียบสงบ แต่ความสงบที่ว่านี้จะอยู่กับเราได้อีกนานแค่ไหน ไม่มีใครสามารถตอบได้ พอกันทีกับสถานที่อันตรายที่เต็มไปด้วยปีศาจร้ายเหล่านี้ เราต้องย้ายออกไปจากที่นี่ เพื่อไปยังที่ที่ปลอดภัยยิ่งกว่า และแล้วความเพียรพยายามก็ทำให้เราสามารถเก็บเงินซื้อบ้านหลังใหม่ได้สำเร็จ วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา ที่จะได้หลุดพ้นจากความเลวร้ายนี้เสียที ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง พวกเราต่างก็ช่วยกันเก็บข้าวของใส่กล่องใบใหญ่ เพื่อขนย้ายออกจากสถานที่นั้น เราขับรถเดินทางถึงห้าชั่วโมง ก็จะได้พบกับบ้านหลังใหม่อย่างที่ใจหวัง นี่คือเรื่องราวเริ่มต้นของเกมที่มีชื่อว่า INTRUSION A World Below Roblox บุกโลกเบื้องล่าง ของผู้พัฒนาเกม Honey Heist ที่ปล่อยเวอร์ชันทดลองให้เล่นอยู่ในขณะนี้ INTRUSION A World Below เป็นเกมที่ผู้สร้างพยายามจะดำเนินรอยตาม Roblox door ซึ่งเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายมหาศาลในช่วงปีที่ผ่านมา เนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้อ้างถึง Roblox door โดยตรง แต่ผู้เล่นก็สามารถเชื่อมโยงเรื่องราวให้ต่อเนื่องกันได้ เหมือนกับว่าตัวเกมเจตนาให้เป็น Roblox door ภาคสองเลยทีเดียว หลังจากที่เราได้เดินทางมาถึงบ้านหลังใหม่ ก็จะได้รับภารกิจให้ขนย้ายสิ่งของเข้ามาไว้ในบ้าน และเมื่อทำสำเร็จเรียบร้อยดีแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะได้พักผ่อนนอนหลับบนเตียงที่สุดแสนจะสบายเสียที แต่แล้วยังไม่ทันหายเหนื่อยเสียด้วยซ้ำ เพียงแค่หลับตาลงได้ชั่วคราว เราก็ต้องตื่นขึ้นมากลางดึก และเมื่อลืมตาขึ้น เราก็ต้องได้พบความประหลาดใจ เมื่อภาพที่ปรากฏตรงหน้ากลับกลายเป็นสถานที่เดิมที่เราจากมา มันคือคฤหาสน์สยองหลังนั้นนั่นเอง นี่เท่ากับว่าการขนย้ายเข้าของและการเดินทางห้าชั่วโมงที่ผ่านมา ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย เรารีบลุกขึ้นจากเตียงนอน และสอดสายสายตาไปทั่วห้อง ก็ได้พบว่ามันเต็มไปด้วยฝุ่นละอองคละคลุ้งเต็มไปหมด ท่ามกลางความสับสน ยังไม่ทันที่จะหายงุนงงสงสัย ก็มีเสียงอันน่าสยดสยอง ขับไล่ให้เราหนีออกไป ให้พ้นจากบ้านหลังนั้น มันดังขึ้นดังขึ้น และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าของมันทำให้พื้นสั่นสะเทือน แล้วภาพที่ปรากฏตรงหน้าก็ทำให้เราแทบหยุดหายใจ ร่างสีแดงสูงใหญ่วิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว มันคือชาโด ปีศาจรูปร่างผอมแห้ง แขนขายาวเหยียด มีศีรษะขนาดใหญ่ ที่มองเห็นดวงตาสีแดงเด่นชัด ปากของมันเต็มไปด้วยคมเขี้ยวอันแหลมยาวงอกออกมาจากปาก มันปิดไฟตามโถงทางเดินจนมืดสนิท และใช้ไฟในดวงตาของมันสาดส่องไปทั่วเพื่อตามหาเหยื่อ ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับว่า เราจะหาที่หลบซ่อนได้ทันการรุกไล่ของมันได้หรือไม่ เพราะมันมีความเร็วมาก สำหรับมนุษย์ที่อ่อนแออย่างพวกเรา ความคิดที่จะต่อสู้กับมันนั้นไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อเสียงวิ่งของมันดังขึ้น สิ่งที่จะต้องทำเป็นอันดับแรกคือการหาที่หลบซ่อน ไม่ว่าจะเป็นใต้โต๊ะ ในตู้ หรือสถานที่อื่นใดก็ได้ และเมื่อมันวิ่งผ่านไปทางอื่น ให้รีบไปหาลิฟต์ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดเพื่อหลบหนีออกไปให้ไกลจากมัน แต่แล้วความหวังเดียวที่คิดว่าจะนำพาเรารอดไปสู่อิสรภาพและปลอดภัย ก็กลับกลายเป็นนำเราไปสู่อันตรายอย่างใหญ่หลวงเข้าไปอีก ลิฟต์ที่เราขึ้นมานั้นเกิดไฟช็อตและดับวูบลง เราร่วงลงมาจากชั้นบนอย่างเร็วและแรง กระแทกสู่พื้นเสียงดังสนั่น โชคยังดีอยู่บ้างที่เราไม่ได้บาดเจ็บอะไรนัก เมื่อออกจากลิฟต์มาก็พบว่าเราอยู่ในบริเวณโถงกว้างใหญ่ที่มืดสนิท สิ่งแรกที่จะต้องทำในตอนนี้ก็คือการซ่อมไฟฟ้าให้กลับมาเป็นปกติเสียก่อน แต่ความมืดไม่ใช่อุปสรรคเพียงอย่างเดียวที่เราต้องเผชิญ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือบรรดาปีศาจสุดสยองที่คอยไล่ล่าเราอย่างไม่ลดละ วันเดอร์เลอร์ ผีหญิงสาวพเนจร ที่อยู่ในเงามืด คืออันตรายอย่างหนึ่งที่เราจะต้องได้พบเจอ ท่ามกลางความดำมืดของบรรยากาศชวนอึดอัดนั้น สิ่งที่รอคอยเราอยู่หลังประตูอาจจะไม่ใช่ทางออกที่เราตามหา แต่มันอาจจะเป็นหญิงสาวผมยาว ผิวสีซีดๆที่อยู่ในสภาพเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่ง ดักรอเราอยู่อย่างมุ่งร้าย ความมืดทำให้เราแทบจะไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย มีแค่เพียงเสียงลมหายใจของเธอเท่านั้น ที่พอจะทำให้เราจับสังเกตได้ว่าเธออยู่ไกลๆ ดังนั้นเมื่อได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วเบาลอยมา ทางรอดคือ ต้องหยุดเคลื่อนไหวในทันที แต่การหยุดเดินเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เรารอดตายได้ทุกครั้ง เมื่อใดก็ตามที่ได้ยินเสียงเธอร้องเพลง มันจะเป็นสัญญาณเตือนภัยให้เรารู้ว่าเธอจะเข้าจู่โจมเรา เราจะต้องวิ่งหาที่ซ่อนตัวในทันที การมุดใต้โต๊ะที่ใกล้ที่สุดเพื่อรอเวลาให้เธอคลานผ่านไป ดูเหมือนจะเป็นทางรอดเดียวที่จะทำให้เราผ่านพ้นสถานการณ์สุดหลอนนี้ไปได้ ระหว่างหลบหนีจากอันตรายต่างๆก็จะมีภารกิจให้เราต้องทำเพื่อแก้ไขสถานการณ์อย่างเช่นการซ่อมระบบท่อภายในอาคาร เราจะต้องหาข้อมูลเบาะแสว่าแต่ละท่อที่อยู่ภายในห้องควบคุมนั้นจะต้องหมุนกี่รอบ และการสับสวิตช์ไฟที่ต้องทำให้ถูกจังหวะแม้ดูเหมือนว่าจะเป็นภารกิจที่ไม่ยากเย็นอะไรนัก แต่อุปสรรคสำคัญที่จะต้องระวังให้มากที่สุดก็คือ เจ้าปีศาจร้ายอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเฮาหมาผีร่าเนื้อ ผู้มีความหิวกระหายและบ้าคลั่ง เจ้าหมาตัวนี้มีคมเขี้ยวและความเร็วเป็นอาวุธมันจู่โจมรวดเร็วจนเรามองไม่ทัน หมาปีศาจดุร้ายที่มีร่างกายสีแดง มีความคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวดุดันโจมตีไม่เลือกหน้า มันดมกลิ่นและคอยสะกดรอยติดตามเราอยู่ทุกระยะ เมื่อสบโอกาสมันก็พร้อมที่จะกระโจนใส่เราได้ทุกเมื่อ ฝีเท้าของมันเงียบกริบเมื่อใดที่มันย่องเข้ามาใกล้ จะทำให้เราไม่ทันได้รู้ตัว แต่อย่างไรก็ตามสัญชาตญาณของสัตว์เดรัจฉานผู้บ้าคลั่ง ก็ทำให้มันอดไม่ได้ที่จะแสดงความดิบเถื่อนของมันออกมา เมื่อมันรู้ว่าเราอยู่ภายในอีกห้องหนึ่ง มันก็จะหาทางเข้ามาล่าเราให้ได้ แต่เมื่อประตูหน้าต่างทางเข้าถูกปิดลงหมดทุกชิ้นทุกบาน สิ่งที่มันจะทำก็คือ การกระแทกตัวผ่านช่องระบายอากาศที่เป็นกระจกเข้ามา ตัวของมันเล็กพอที่จะลอดช่องนั้นเข้ามาได้ มันจึงใช้ร่างของมันพุ่งชนกระจกซ้ำๆให้แตกออก ดังนั้นเมื่อได้ยินเสียงกระจกแตกซ้ำๆนั่นเท่ากับเป็นสัญญาณบ่งบอกการมาเยือนของมัน อย่าคิดที่จะต่อสู้หรือวิ่งหนีเพราะอย่างไรก็สู้ความเร็วของมันไม่ได้การหนีไปหลบซ่อนตัวในอีกห้องหนึ่ง จึงเป็นวิธีเดียวที่จะเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์คับขันเช่นนี้ได้ ภายในห้องควบคุมชั้นล่างสุด เมื่อเราต้องเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ระบบไฟฟ้าขัดข้อง ด้วยการรีสตาร์ทระบบใหม่ ให้กลับมาออนไลน์อีกครั้ง เพื่อให้ประตูทางออกสามารถเปิดใช้งานได้ ภารกิจที่จะต้องทำก็คือ การกดสวิตช์ไฟฟ้า ซึ่งจะค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนอย่างช้าๆ ในระหว่างที่เรากำลังยุ่งอยู่ กับการทำภารกิจนั้น เบื้องหลังของเราก็ปรากฏเงามืดขึ้นมาจากเบื้องล่าง มันไต่สายไฟระยงระยางขึ้นมา ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ มันคือ Searcher ผู้ค้นหา ร่างกายของมันอัปลักษณ์และบิดเบี้ยว อย่างที่ไม่อาจบรรยายได้ว่า เหมือนกับอะไรกันแน่ มันเหมือนกับก้อนเนื้อก้อนหนึ่งที่น่าขยะแขยง เต็มไปด้วยส่วนผสมของคนและสัตว์ อย่างที่ไม่สามารถระบุแยกแยะที่มาได้ สังเกตได้เพียงส่วนหัวที่มีถึงสี่หัวติดกัน แต่ละหัวก็มีปากและเขี้ยวสีขาว พร้อมที่จะงับและบดขยี้ร่างของเราให้แหลกเหลวได้ในคำเดียว ร่างกายของมันเป็นก้อนเนื้อกลมๆ มีอวัยวะงอกออกมาเป็นเส้นๆ คล้ายกับหนวดปลาหมึก สามารถยืดหดได้ มันใช้ส่วนนั้นดึงเอาตัวเองขึ้นมาจากเบื้องล่าง และยืดออกมาเพื่อคว้าจับตัวเราเมื่อเราเผลอ มันมักจะโจมตีเราจากทางเบื้องหลัง เพราะฉะนั้นวิธีการปกป้องชีวิตของเราก็คือ ในขณะที่กำลังรีบูตระบบอยู่นั้น อย่าไปกลัวมัน เราจะต้องคอยหันหลังกลับไปจ้องสบตามองมัน แล้วมันก็จะหลบลงไปเอง ที่สำคัญคือ อย่าเผลอหันหลังให้มันนานนัก เพราะมันจะไม่ยอมหนีไปไหน ต้องคอยหันหลังกลับไปมองเป็นระยะระยะ และเมื่อระบบไฟกลับมาใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ระบบประตูทางออกก็สามารถใช้ได้ เราก็จะต้องรีบวิ่งหาทางออกที่ประตูเหล็กบานใหญ่ ในจังหวะนี้เจ้า Searcher จะคอยขัดขวางเราอย่างไม่ลดละ มันจะวิ่งไล่กวดเราตามติด จนไม่มีเวลาหยุดพัก สิ่งที่เราจะต้องทำในตอนนี้คือ วิ่งจนสุดชีวิต คอยหลบหลีกตึกถล่มและแรงระเบิดที่เกิดขึ้นได้ในทุกย่างก้าว จนเมื่อมาถึงประตูบานสุดท้าย แสงสว่างและอิสรภาพก็รอคอยเราอยู่ตรงหน้า หลังจากแสงเจิดจ้าสีขาวค่อยๆเบาบางจางลง เราก็จะพบตัวเองนอนลืมตาโพลงอยู่บนเตียงนอนอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้มันเป็นเตียงนอนที่แสนอ่อนนุ่มของบ้านแสนสวยหลังใหม่ของเรานั่นเอง สิ่งแรกที่คิดได้ในตอนนั้นก็คือ นี่เราเพียงแค่ฝันไปเท่านั้นเองหรือนี่ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางและขนย้ายสิ่งของทำให้เราอ่อนเพลียจนฝันร้ายไปเท่านั้น แต่ความคิดเหล่านั้นก็สะดุดหยุดลง เมื่อเราลุกจากเตียงและเดินออกมาจากห้องนอนนั้น และลงไปยังชั้นใต้ดิน ดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ฝันร้ายอย่างที่คิด ภายในห้องสลัวสลัวของชั้นใต้ดิน ที่สุดทางเดินมีรอยแตกของผนัง และมีแสงสีเขียวเรืองๆแทรกออกมา มันเหมือนประตูมิติ หรืออะไรสักอย่างที่ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ดีนัก แสงเหล่านั้นบ่งบอกได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เลวร้ายกำลังคืบคลานเข้ามา ดูเหมือนว่าการเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายและการหนีเอาชีวิตรอดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และนี่ก็คือเรื่องราวของ INTRUSION : A World Below ซึ่งเป็นเพียงเวอร์ชั่นตัวอย่างเพียงแค่นั้น ในภาคสมบูรณ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล หรือมีปีศาจตัวใหม่ๆออกมาอีกหลายตัว อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีข้อมูลใหม่มาอัปเดต ช่องของเราจะได้รีบทำคลิปออกมาให้ได้ชมกัน หลังจบคลิป อย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันนะคะ สวยและเท่มากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย